สำนักงานเกษตรอำเภอโคกศรีสุพรรณขอรายงานผลสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตร ไปขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ การส่งเสริมและพัฒนาศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่าย สำนักงานเกษตรอำเภอโคกศรีสุพรรณ ได้มีการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในระดับต่างๆ ผ่านการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ การส่งเสริมการเกษตรตามระบบ T&V System นำปัญหา อุปสรรค โอกาส แนวทางการแก้ไข แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งเป็นสิ่งสะท้อนไปถึงการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ 1. การถ่ายทอดความรู้ พัฒนาประธานศูนย์เครือข่าย ศพก การอบรม การศึกษาดูงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 2. การเยี่ยมเยียน ประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศพกระดับอำเภอ ร่วมกันวิเคราะห์และวางแผนการดำเนินงานของศพก เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน สร้างและเชื่อมโยงเครือข่ายศพก ปรับเปลี่ยนระบบการผลิตสินค้าเกษตร ให้มีความเข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้ 3. การสนับสนุนการพัฒนาศพกและศูนย์เครือข่าย มีค่าวัสดุ อุปกรณ์ ปัจจัยการผลิต เพื่อให้ศพกมีความพร้อมในการเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชน 4. การนิเทศงาน หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ติดตาม แนะนำ ถ่ายทอดความรู้ แก้ไขปัญหา อุปสรรค ร่วมกัน 5. การจัดการข้อมูล ใช้ระบบสารสนเทศ บันทึกแผน ผลการดำเนินงาน ลงในระบบรายงาน เว็บไซต์ Learning Point รายงานการอบรม การศึกษาดูงาน รายงานความก้าวหน้า 6. ผลผลิต ศพกและเครือข่าย สามารถถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีการผลิตทางการเกษตรให้กับเกษตรกรได้ 7. ผลลัพธ์ ศพกและเครือข่ายมีการพัฒนาทักษะด้านการเกษตร มีความเป็นผู้นำด้านการเกษตร สามารถถ่ายทอดความรู้
พันแน่นๆนะครับพันแน่น
และสร้างเครือข่ายไปสู่เกษตรกร
โอ้ครับ
ในชุมชนเดียวกันได้
ห้ามขึ้นบนนะครับ
จากความสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงาน สามารถสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารงานส่งเสริมการเกษตร อำเภอโคกศรีสุพรรณ มีศพกและศูนย์เครือข่ายจำนวน 13 ศูนย์ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาให้ชุมชน สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ได้เรียนรู้จากผู้ร่วมอาชีพเดียวกัน ที่ประสบความสำเร็จ มีความพร้อม เป็นต้นแบบในการถ่ายทอดความรู้ และเรียนรู้แก่เกษตรกรรายอื่น ๆ ในชุมชน เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และชุมชน โดยทำการผลิตสินค้าเกษตร ที่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และชุมชนนั้น เกษตรกรนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากศพกไปประยุกต์ใช้ เพื่อลดต้นทุนการผลิต เพิ่มปริมาณ และพัฒนาคุณภาพของผลผลิต ผลิตสินค้าที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อม มีระบบการผลิตที่พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ในปีพุทธศักราช 2565 ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายอำเภอโคกศรีสุพรรณดำเนินงานโครงการและกิจกรรม ดังนี้ 1. กิจกรรมประชุมคณะทำงานและคณะกรรมการเครือข่ายศพก การประชุมคณะกรรมการศพกและแปลงใหญ่ระดับอำเภอ เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย และปรับเปลี่ยนระบบการผลิตสินค้าเกษตร ให้มีความเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ ประชุมแล้ว 4 ครั้ง ครั้งละ 10 ราย ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่าย 2. กิจกรรมพัฒนาเกษตรกร การจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำ เพื่อบ่มเพาะเกษตรกรไปสู่การส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เกษตรกรผู้นำสามารถถ่ายทอดความรู้ และสร้างเครือข่ายไปสู่เกษตรกรชุมชนเดียวกันได้ ดำเนินการแล้ว 3 ครั้ง ครั้งละ 30 ราย ดำเนินการในพื้นที่ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านกลาง หมู่ที่ 2 ตำบลด่านม่วงคำ 3. กิจกรรม การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูผลิตใหม่ เพื่อให้เกษตรกรมีความกระตือรือร้น และนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ที่สอดคล้องกับการเกษตรของตน เป้าหมายเกษตรกร ร่วมงาน 5 อำเภอ อำเภอละ 30 ราย รวม 150 ราย ดำเนินการในพื้นที่เครือข่ายศพก นายทรงศักดิ์ท่วมสูงเนิน หมู่ที่ 14 ตำบลตองโขบ
ฟ้าพระคุณค่ากว้างใหญ่ ผูกพันไปทั่วในไรนา ส่งเสริมของมวลชาวประชา ให้ก้าวหน้าในการเกษตรกรรม